วิธีแก้กากกาแฟเหลวนะครับ เดี๋ยวเราทำตามผมได้เลย เอาเมล็ดกาแฟทั้งหมดในนี้ครับออกไปก่อน จะบดทิ้งก็ได้นะครับ แล้วเราเอาปากกาเนี้ยมาวางคาตรงเซ็นเซอร์นี้นะครับบังเซ็นเซอร์เอาไว้หลอกเครื่องว่ายังมีเมล็ดกาแฟอยู่ เพื่อเราจะได้ปรับเฟืองบดง่ายๆนะครับ โอเค นิดนึงครับเวลาเราจะปรับนะ ผมแนะนำให้กดเอสเปรสโซ่นะครับ คือให้เครื่องบดไปด้วยนะ ให้มันจะได้ปรับง่ายๆนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะหมุนไปทางที่ละเอียดสุดก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับไปหยาบ กดโอเคได้เลย หมุนผมจะหมุนไปทางเมล็ดกาแฟเล็กนะครับ กดค้างไว้พร้อมกับหมุนนี่ครับ หมุนได้อีกหมุนได้อีก เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เขาหมุนบดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งผมจะหมุนอีกรอบให้เมล็ด เฟืองบดนะครับ บดจนเมล็ดกาแฟเล็กที่สุดจนปรับไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหมุนไปทางที่เมล็ดกาแฟใหญ่อีกรอบหนึ่ง โอเค ถ้าถามว่าทำไมหมุนเลยไม่ได้นะครับ จริงๆมันหมุนเลยได้แต่ว่ามันจะปรับยากนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่ง หมุนไปเลย นี่คือสุดแล้วนะครับ อันนี้คือสุดเลย เล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับโอเค มันก็จะมีเสียงดังนะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งผมจะหมุนให้เมล็ดกาแฟนะครับ เป็นใหญ่ที่สุดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง ที่ผมไม่ใส่เมล็ดกาแฟเข้าไปนะครับ บางทีเมล็ดกาแฟมันจะไปขัดในเฟืองทำให้มันปรับยากนะ โอเคอีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะครับ หมุนไปที่เมล็ดกาแฟใหญ่นะครับ กดค้างไว้หมุนไปเลยนะครับ กดค้างไว้หมุนไปเลย ได้อีก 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 อันนี้ก็สุดแล้ว สังเกตดูว่ามันหมุนหลายรอบมากกว่าจะสุดนะครับแล้วทีนี้ผมจะให้ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบดเมล็ดกาแฟจริงแล้ว เราจะให้ดูกากกาแฟนะครับ ว่ามันหยาบไหม โอเค อันนี้ผมจะให้ดูรอบแรกนะที่ผมเป็นละเอียดสุดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดรอหน้าจอเป็น หน้าจอหลักก่อน โอเคมาดู โทษทีครับ กากกาแฟเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้นี่ เป็นก้อนอย่างนี้ดีนะครับ อันนี้คือละเอียดนะมาดูที่มันหยาบกันนะครับผม เดี๋ยวผมเทน้ำทิ้งก่อน จะได้เห็นง่ายๆ โอเคเรามาลองบดหยาบกันดูนะครับ ถ้าหยาบมากๆนะครับ เป็นไปได้ที่เครื่องอาจจะเทผงทิ้งเลยก็ได้นะเดี๋ยวลองมาดูกัน ว่าออกมาประมาณไหน อันนี้ยังถือว่าไม่เทผงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าเมล็ดกาแฟหยาบนะครับ กากกาแฟหยาบเป็นยังไง โอเคมาละ นี่นะครับ หยาบก็คือจะเป็นแบบ นี่เป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นแบบ นี่ หยาบๆเลยนะครับ นี่ เม็ดมันจะใหญ่นะครับ อ่ะแล้วมาดูเมล็ดกาแฟละเอียดนะครับ ละเอียดจะเป็นอย่างนี้
ส่งมามันแบบทำปกติแล้วปะ
ละเอียดมากๆนะครับมันจะเป็นแบบ ละเอียดเป็นผงเลยนะครับ
ก็มันร้อนเกินไปมันจะน็อก
ประมาณนี้ครับลองปรับดู
น็อก แล้วมึง